สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูว่าเครื่องพันฟิล์มช่วยให้พาเลทของคุณแน่นขึ้นประหยัดขึ้นได้ยังไง หลายโรงงานเจอปัญหาพันมือไม่แน่นฟิล์มเปลืองเครื่องพันฟิล์มรุ่นนี้มีระบบดึงฟิล์มอัตโนมัติและตัวกดสินค้าด้านบนช่วยล็อกสินค้าให้มั่นคงทุกชั้นหนึ่งคนกดปุ่มเครื่องทำงานทั้งหมด สามารถพันได้หลายรูปแบบโดยเฉพาะสินค้าที่มีขนาดยาวและมีขนาดกว้างกว่าจานหมุนทั่วไปและเครื่องสามารถเคลื่อนที่ไปได้ตามสถานที่ต่างๆระบบ Soft Start ทำให้การเริ่มพันฟิล์มนุ่มนวลและมีปุ่ม Emergency Stop หยุดเครื่องทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถปรับความเร็วการวิ่งของหุ่นยนต์ให้เหมาะกับประเภทสินค้าและพื้นที่ใช้งาน
Let's go! Let's go! Let's go!
ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าหน้างานควรใช้รุ่นไหนติดต่อเราได้เลย แอดไลน์หรือโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 เพื่อพูดคุยกับเราโดยตรงได้เลยนะครับ